ท่านผู้ชมครับ มวยคู่นี้สนุกดุเดือดจนผู้ชมข้างสนามเนี่ยต้องลุกขึ้นมาแล้วก็โปรยเงินขึ้นมาให้บนเวทีครับ นี่คือการพบกันของสองศิลปะการต่อสู้ระหว่างมวยไทย ก็คือรักชาติสประสาทพรคนนี้ครับ ยอดมวยจากอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรพบกับคาราเต้สายดำระดับ 5 คือระดับปรมาจารย์นะครับไมค์วินเคลจอห์นจากสหรัฐอเมริกาครับ พบกันเมื่อ 14 กรกฎาคมปี 1984 นะครับ ขยับเข้าไปครับมวยไทย นี่กางเกงขาสั้นครับชัดเจน ดูการตั้งท่าของคาราเต้ครับ ก็จะเน้นการเตะส่วนใหญ่นะครับ คาราเต้แข้งขวาไปครับ มาดูว่าแข้งมวยไทยกับแข้งคาราเต้อันไหนจะอยู่จะอันไหนจะไป รักชาติสประสาทพรครับ เรื่องเข่านี่ไว้ใจได้ครับ หนักหน่วงทุกดอกครับอย่าให้คีบคอได้แล้วกันครับอ่ะเดินกับนี่ครับหวดขาเข้าไปฮะอ้าวมาแกก็เต้น footwork วนไปรอบๆครับแข้งซ้ายมา รักชาติครับเดินใส่เลยฮะตอนนี้ นี่ครับแข้งซ้ายอีกทีรักชาติหาช่องโอ้โหแกออกหมัดสวยครับเตะวืดไปครับรักชาติเอาเดินไล่เลยครับเรียกว่าเล่นเกมเร็วเลยครับรักชาติสประสาทพรถีบไว้อีกทีชกกันแค่3ยกนะครับ แข้งซ้าย นี่ครับโอ้ยแกถีบหนีสวยมากครับเอารักชาติหวดขาไปอีกทีมาดูการถีบของคาราเต้มาเดินมาหวดขามาเอาให้จนจะหนีไปไหนเพื่อนมากดลงมาเสียบเข่าอ้าวโหให้คีบคอได้ก็สบายเลยงานนี้มา กดเสียบอีกทีมากดลงมา แล้วก็กระทุ้งอีกทีโอ้โหหมัดสวนมาโอ้โหหมัดแกทุบมาเรื่อยครับไม่ยอมปล่อยครับรักชาติคีบคอตีอย่างเดียวเมื่อคีบได้ก็เสียบ กรรมการก็เป็นใจเหลือเกินไม่แยกง่ายๆนี่ สุดยอดครับแบบนี้แบบนี้ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้รักชาติชอบคีบคอได้แบบนี้ครับ จะเหลืออะไรครับ มาปรมาจารย์คาราเต้สายดำกดลงมาคีบตี กดเสียบเอาแล้วก็เอายัดเข้าไปอีกทีมาโอ้โหเอาหนีออกไหมแม่กรรมการมาช่วยไว้ครับ ดันออกมาไม่เอาไงไม่โดนหวดขาไปอีกทีดูการกดคอเข้ามาครับไม้นี่ครับทุบซ้าย การออกหมัดของมวยไทย ลักษณะหมัดเขวี้ยงควายครับสมัยก่อนแบบทุบขว้างหมัดเข้าไปครับ โดนทีหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเดี้ยงครับขอให้โดนจังๆสักทีเถอะนะมาเดินเข้ามาครับรักชาติโอ้วนออกไปครับ นี่ครับไม่กล้าเข้าแล้วไม่กล้าเข้าแล้วตอนแรกนี่เรียกว่าใจขึ้นเหลือเกินครับนี่กดลงมา เอาอีกทีครับรักชาติกดอีกทีเสียบอีกทีมาโอ้โหแม่ระวังกระจับครับระวังกระจับครับกรรมการเตือนเนี่ย เอาแล้วห้ามต่ำกว่าเข็มขัดกับแข้งขวาโอ้โหแกมีหมัดบวกมาครับมาเดินเข้าใส่ครับรักชาติสประสาทพร นี่เอาแล้วเอาแล้วไปทางไหนครับตีไปไหนนี่เตะไม่ถึงครับ ก็ยังมีกวางเลี้ยวหลังช่วยไว้ครับ เตะหลุดแล้วก็กวางเหลียวหลังเนี่ยที่จะป้องกันการเข้ามาทำของคู่ต่อสู้ครับ ศิลปะใหม่ๆมวยไทยโอ้ยหมัดของรักชาติครับจิ้มก่อนจาก โอ้โห นักคาราเต้สายดำครับได้เห็นของจริงแล้วครับปัจจุบันไหมเนี่ยเขาก็เป็น ครูฝึกมวยนะครับก็ทั้ง MMA ด้วยนะฮะ น่าจะอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับรักชาติสประสาทพรครับเป็นที่รู้จักกันในวงการมวย ซึ่งเป็นนักมวยที่มีฝีมือจัดจ้านนะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกับสิงห์น้อยสประสาทพรครับมีชื่อเสียงในยุคประมาณปี 2520 ถึง 30 นะครับมาจากคำเขื่อนแก้วยโสธร เดินเข้าไปครับรักชาติ เขี่ยขาฮะ แยบแยบตบดูครับการตบหมัดฮะดู มวยสมัยก่อนครับกดเสียบเข่า อย่าให้คีบได้แล้วกันครับร่างกายนี่ต้องบึกบึนฮะนักมวยแข้งซ้ายอ้าวเดินไล่แล้วตอนนี้ไหมเนี่ยช่วงแรกๆนี่เรียกว่าเดินใส่เลยครับพอโดนเข่าเข้าไปแค่นั้นครับเริ่มแหยงแล้วฮะทีบดูการทีบโอ้โหเอาแล้วกดเสียบโอ้หน้าตาท่าทางแกคล้ายๆกับไมเคิลเหลียวฟัดนะดู อ้าวผมก็นึกว่าคนเดียวกันซะอีกเอาครับเดินไล่อย่างเดียวครับ รักชาติรักชาติรักชาติมาอีกแล้วรักชาติ ชาติไหนก็ชาติไทยนี่แหละมาแข้งซ้ายมาโดนหมัดแล้วก็แข้งหวดไปสองทีครับว่าแกถีบไว้ครับ ไม่โอ้โหนี่ครับโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเดินใส่อีกแล้ว เอาแล้วรักชาติ ขอคีบคออีกสักทีเถอะนะหวดแข้งซ้ายหลุดไปครับมาเอาจับได้อีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกระตุกตีได้ไหมตีตีอ้าวโอ้โห ตัวงอฮะ โอ้โห ผู้ชมนี่ชอบใจใหญ่เลยครับมาสองศิลปะการต่อสู้ของโลกกดลงมาสับศอกกดลงไปที่หลังครับโอ้โห อ้าวกรรมการบอกว่าอย่าทำแบบนั้นหรือเปล่าครับ <laughs> อ้าวเอาแล้วกรรมการนี่ก็เป็นใจเหลือเกินครับในช่วงที่จับตีได้ครับ นี่ฮะแข้งขวานำไปก่อน แข้งซ้ายไปอีกที ไม่กล้าเข้าแล้วครับก็แยบหนีแยบหนีฮะ แข้งซ้ายกวาดล่างซ้ายอีกทีมาสิไม่ได้มีแต่แค่เข่าอย่างเดียวที่ไหนล่ะแม่อาวุธมวยไทยมันใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายเอา ทีปูโดนหวดขาไปครับเมื่อไม่เอาไงไม่เอาไงโดนหวดอีกทีกดเข่าอีกทีโอ้โหขาเสียบแล้วขาเสียบแล้วขาโอ้ไม่ โอ้โหมา ไหมครับ รักชาติรักชาติหาช่องหาช่องเอาจะจะแจ้งแจ้งครับแข้งซ้ายไม่ลงฮะ หลักยังดีครับไม้โดนอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โห ผู้ชมเชียร์ใหญ่เลยครับตอนนี้ 1-2ละหวดเอาแล้วเอาไงครับไม้หนีอย่างเดียวครับตั้งแต่ยก2มานี่ แข้งซ้ายเจาะยางไป ใช้ยางยี่ห้ออะไรขึ้นก้านคอเลยทีนี้อุ้ยหมัดของแกครับดีที่ถีบไว้เอารักชาติ เดินเข้าใส่อีกแล้วครับรักชาติสประสาทพร แข้งขวาพับในเบาๆนี่แข้งซ้ายหวดขึ้นมาครับไม้แข้งซ้ายคืนไป โอ้โห เรียกว่าแบบ สนุกดุเดือดเลยครับ นี่ครับโอ้โห3ยกครับ มาดูกันต่อครับ เดินเข้าใส่อีกแล้วครับรักชาติ ทางด้านไม้ก็ หนีเช่นเคยครับ ไม่กล้าเข้าแล้วครับนี่ครับจิ้มแล้วก็หนีฮะ จิ้มหนีก็โดนวางแข้งยาวๆไปครับจากรักชาติสประสาทพร แข้งซ้ายไม่ลงครับโอ้โหแกแน่นจริงๆครับช่วงล่าง มาสงสัยจะใช้โอตานี้ เดินเข้าไปครับ นี่ครับแข้งขวาดักเตะสวยครับ ออกเตะละทีให้มันจะแจ้งไปเลยครับนี่แข้งขวาโอ้ยดูดู โอ้โห กรรมการนี่รีบวิ่งเข้ามาช่วยเลยครับ กลัวจะเป็นอันตรายกับ นักมวยนะถือว่าเซฟนักมวยได้ดีครับแข้งซ้ายเอาแล้วยางเริ่มแตกแล้วยางโอ้โหผู้ชมนี่บอกให้ไล่เลยครับเจาะยางอีกทีครับรักชาติเอาแล้วเอาแล้วมาหมัดสวนมาโอ้โหหมัด1-2กัดฟันเฮือกสุดท้ายครับโอ้โหไม่เอาแล้วนี่ครับจิ้มจิ้มเข้าไป โอ้ เอาแล้วเอาแล้วทีบโดนหวดดากไปอีกที ทีบโดนหมัดอีกทีตุบเข้าไปเข้าอีกทีเอาสิแข้งอีกทีกวาดลงไปครับโอ้โห แบบนี้ผู้ชมเฮลั่นครับโอ้โห ไหลเลยครับแบบนี้ไหลเลย ยาวเลยครับแบบนี้ แม่ กรรมการถามแล้วถามอีกไหวไหมเอาไหวไหวไม่ยังไม่จะแจ้งเท่าไหร่ยังไม่ยอมอีกยังไม่ยอมหวดดากไปอีกทีมาหวดไปอีกทีดูสิดูสิทั้งแข้งทั้งเข่ามามัดเข้าไปแข้งอีกที เริ่มแหยงแข้งแล้วตอนนี้ตอนแรกก็แหยงเข่าตอนนี้แหยงแข้งแล้วตอนนี้มาเอานี่ครับหมัดตบเข้าไปอัดเข้าไปอัปคัดอัปคัดเอานี่ครับศอกเอา มาเอาดันแล้วก็หมัดซ้ายแข้งซ้ายกวาดลงไปโอ้โห ยางยี่ห้ออะไร เปลี่ยนยี่ห้อเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนยี่ห้อเดี๋ยวนี้ นี่ครับ โอ้โห กดลงมาได้ กรรมการมาช่วยครับ โอ้ เรียกว่าบอบช้ำครับ ไม้ อุ้ย แข้งอีกแล้ว รักชาติกดเสียบอีกแล้ว โอ้โห เข้ามาระยะเข่าพอดีอะ ได้ช่องพอดีครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ทุบเข้าไปอีกที รัดเอว รัดเอว ต่อยลำตัว กดลงมา ไปไม่ได้ครับ โอ้ ไมค์ วิงเคิลจอห์นนะครับ จากสหรัฐ เอาสิ คาราเต้สายดำ ปรมาจารย์ อ้าว ระดับปรมาจารย์ เอาไงครับ โอ้ย ไม่ไหวครับ ก้มต่ำเกินไปฮะ กรรมการเตือนสองครั้งแล้วครับ แข้งซ้ายอีกที ยางเริ่มเป๋ ยางเริ่มบวมแล้ว จะแตกตอนไหนเนี่ย หวดไปอีกที เอ้า ยางจะแตกตอนไหน อยู่ไหมนี่ครับ โอ้โห หมดยกครับ โอ้โห เรียกว่าบอบช้ำเลยครับไมค์ แม่ ได้เจอของจริงแล้วครับ ไมค์ วิงเคิลจอห์น งานนี้ โอ้ ดูครับ ผู้ชมโปรยเงินขึ้นมาครับ นี่ครับ เป็นแบงค์นะครับ โอ้โห ม้วนๆ แล้วก็โยนขึ้นมาครับ เก็บครับ เก็บ ทีมงานเก็บครับ แม่ แบบนี้ครับ นี่คืออาจจะเป็นวัฒนธรรมของเขานะครับ ก็ไม่ได้เป็นการลบหลู่ดูหมิ่นอะไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ